อยู่ยังยืนหยัดมาผ่านกาลเวลากว่า100 ปี สืบสานสร้างคนดีสู่ภูมิปัญญาสากล
ห้าถิ่นศาสถานวิชาการที่หลากล้น ฝากน้ำให้ยิ่งยน ราชมงคลพระนคร
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้รับการสถาปนาขึ้นตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2548 โดยเป็นการรวมตัวของสถาบันการศึกษาเดิมจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล จำนวนทั้งสิ้น 5 วิทยาเขต ได้แก่ วิทยาเขตเทเวศ วิทยาเขตโชติเวช วิทยาเขตพณิชยการพระนคร วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และวิทยาเขตพระนครเหนือ ต่อมาได้มีการปรับโครงสร้างการบริหารและการจัดการเรียนการสอน โดยแยกออกเป็น 4 ศูนย์ ได้แก่ ศูนย์เทเวศ ศูนย์โชติเวช ศูนย์พาณิชยการพระนคร และศูนย์พระนครเหนือ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดตั้งขึ้นตามกฎกระทรวงว่าโดยการจัดตั้งส่วนราชการในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2549 เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนปีเดียวกัน โดยมีภารกิจในการจัดการเรียนการสอน การผลิตบัณฑิต และการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยมีที่ตั้งอยู่ณศูนย์พระนครเหนือ ในปีพุทธศักราช 2550 คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตจำนวน 2 หลักสูตร ได้แก่ สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ซึ่งปัจจุบันพัฒนามาเป็นสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ และสาขาวิชาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็นสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม ในปีพุทธศักราช 2557 ได้เปิดเพิ่มอีกหนึ่งหลักสูตรคือ วัสดุศาสตร์อุตสาหกรรม ในปีพุทธศักราช 2562 ได้เปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาการข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศ ปีพุทธศักราช 2566 เปิดอีก2หลักสูตร คือ เทคโนโลยีสุขภาพ เครื่องสำอางและการชะลอวัย และสถิติสารสนเทศ และในปีพุทธศักราช 2568 ได้เปิดหลักสูตรใหม่ล่าสุดคือ การจัดการสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เปิดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต รวม 7 หลักสูตร ได้แก่ วิทยาการคอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม วัสดุศาสตร์อุตสาหกรรม วิทยาการข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีสุขภาพ เครื่องสำอางและการชะลอวัย สถิติสารสนเทศ และการจัดการสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียังมุ่งเน้นการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางการศึกษา โดยในปีพุทธศักราช 2558 ได้ปรับปรุงอาคารและห้องเรียน พัฒนาห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และห้องบรรยายให้ทันสมัย เพื่อรองรับยุคการศึกษาแบบดิจิทัล พร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และบริการ ซึ่งทำหน้าที่ให้บริการด้านการทดสอบ วิเคราะห์ และวิจัย แก่บุคลากรภายในมหาวิทยาลัย รวมถึงภาครัฐ เอกชน และอุตสาหกรรมภายนอก คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ตอบสนองต่อความท้าทายของโลกยุคใหม่ และสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่เวทีระดับประเทศ และระดับสากล
อยู่ยังยืนหยัดมาผ่านกาลเวลากว่าร้อยปี สืบสานสร้างคนดีสู่ภูมิปัญญาสากล ห้าถิ่นศาสถานวิชาการที่หลากล้น นวมินทร์ภูวดลพระราชทานนามกรฝากนามให้ยินยนต์ราชมงคลพระนคร